คเก้าชั้นนะคะ โชคเก้าชั้นของสวนพี่เล็กนะคะ นี่แล้วมาชมความงามของโชคเก้าชั้นกัน เห็นไหมคะ อืม พี่เล็กจะเลี้ยงไม้ได้สวยมาก นะคะ อืม
เก็บแค่ปั๊บกับบ้านหมดเลยโซ่เขาสวยอย่างนี้
นะคะ มองภาพรวมๆนะคะ
โอ้เจ๊สั่งเก็บเลยอ่ะ เจ๊บอก
นี่กำลังรับแสงเลย
เอากลับก่อนเอากลับก่อน
เอามาไล่แดดได้สีเขาจะสวยนะคะ
นี่นี่บล็อก
นี่ เห็นไหม ชัดเจน
อันนี้ใช่ไหมร้านจัดน็อกเนี่ย
อื
จานน็อตเนี่ยอันนี้ใช่ใช่อันนี้ใช่
ม เดี๋ยวนะคะ
หัวหน้าไปบอกไม่รู้กล้องเหมือนกล้องให้หมด
โอ้ สวยมาก นะคะ อันนี้ อันนี้นี่ อันนี้สาวสวย สาวสวยประจำร้าน นะคะ <laughs> สาวสวยประจำร้านต้องโดนแดดโดนแสง ว้าว สวย สวยจริงๆ เนี่ยค่ะ
นี่ตอนนี่ไม้เพิ่งจะสวย
อ่า เขากำลังไล่สีไล่แดด นี่
เนี่ยตัว
สวยมาก สวยมาก เห็นแล้วจะอดใจไม่ไหว อืม
ลูกเป็นจะหมด เนี่ยเนี่ยอย่างตัวเนี้ยมันเป็น
เห็นไหมคะ
ลูกเป็นจะลง
อืม
แต่ตอนเนี้ยมันมา